สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านหมูกระทะเนื้อกระทะวัตถุดิบชั้นดีพรีเมียมในราคาสบายๆครับที่สำคัญร้านนี้ตอบโจทย์คนกลางคืนเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงตีสามครึ่งครับนี่คือร้านโหงวหมูกระทะ by จ้าวเนื้อร้านจะอยู่ถนนโชคชัยสี่ปากซอย ห้าสิบสองทับหนึ่งนะครับเป็นร้านเปิดใหม่ร้านเล็กๆมีแค่สิบกว่าโต๊ะเองนะครับบรรยากาศร้านก็จะโล่งๆสบายๆแบบนี้ที่นี่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับบอกไว้ก่อนเขาจะจัดขายเป็นชุดมีหลายชุดให้เลือกชุดหมูก็จะมีสามราคาครับชุดหมูหิวเบาๆสองสี่เก้าชุดหมูหิวน้อยสามสี่เก้าแล้วก็มีชุดหิวมากนะครับราคาสี่เก้าเก้าแล้วก็จะมีชุดเนื้อสามเซตเหมือนกันสองเก้าเก้า สามเก้าเก้าและห้าเก้าเก้าครับนอกจากนี้ก็จะมีพวกอาหารของทอดของกินเล่นมากมายสามารถเลือกสแกนสั่งได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับวันนี้เราก็จัดทั้งสองชุดมาให้ดูกันทั้งหมูและเนื้อเลยมาดูหมูกันก่อนครับนี่คือชุดหมูหิวมากเป็นชุดใหญ่สุดกินได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยนะครับถาดยักษ์แบบนี้เลยในราคาสี่เก้าเก้าในชุดนี้ก็จะมีทั้งกุ้งสดหมึกสดเกี๊ยวหมูตับหมูสันคอหมูหมูสามชั้นนะครับหมูลายหินอ่อนอันนี้น่าสนใจมากแล้วก็จะมีหมูหมักเจ้าเนื้อครับเป็นหมูหมักนุ่มสูตรของทางร้านมีหมึกกรอบปูอัดแมงกะพรุนแล้วก็จะมีชุดผักไข่ไก่วุ้นเส้นมาพร้อมน้ำจิ้มสามแบบครับมีน้ำจิ้มงาน้ำจิ้มเจ้าเนื้อและน้ำจิ้มโบราณและที่เป็นไฮไลท์แนะนำให้สั่งเลยก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดตอกไข่ครับอันนี้บอกเลยว่าอร่อยมากเรื่องน้ำจิ้มเนี่ยต้องยอมที่นี่เลยนะอร่อยจริงครับผมเคยไปกินร้านเจ้าเนื้อนะครับร้านเจ้าเดียวกันน้ำจิ้มอร่อยไว้ใจได้เลยครับเตาก็จะเป็นเตาหมูกระทะเตาถ่านแบบคลาสสิกนะครับเขาก็จะให้ความสำคัญทุกอย่างตั้งแต่น้ำซุปที่จะมีรสชาติหวานกลมกล่อมวัตถุดิบคุณภาพดีแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยแค่นี้เองครับผมกระทะร้อนได้ที่แล้วก็ทามันหมูลงไปนิดนึงเพื่อให้มันติดกระทะน้อยลงนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าไม่ติดเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับกระทะแบบนี้มันต้องมีนิดหน่อยถ้าติดมากก็ขอเปลี่ยนกระทะได้นะครับอันนี้เป็นเกี๊ยวหมูครับแป้งนุ่มไส้แน่นดีสันคอหมูนะครับจะติดมันนิดนึงย่างให้กรอบๆจิ้มน้ำจิ้มงาอร่อยมากนะครับสามชั้นก็บางสวยนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มเจ้าเนื้อก็เข้ากันดีอันนี้ครับหมูลายหินอ่อนมันจะมีลายไขมันแทรกเหมือนหินอ่อนจริงๆนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มโบราณที่เขาจะปั่นละเอียดหน่อยรสชาติเข้มข้นสุดครับอันนี้ปริมาณก็สมราคานะครับไม่แพงมากแล้วก็ของค่อนข้างมีคุณภาพเลยต่อมาเป็นเซตเนื้อหิวมากครับราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าสายเนื้อต้องจัดชุดนี้เลยนะเพราะว่าเขามีเนื้อมาให้หลากหลายครับทั้งเนื้อน่องลายใบพายเสือร้องไห้ top ham แล้วก็จานนี้พิเศษเป็นวากิวส่วน top rib นะครับแถมมาในชุดเป็นโปรโมชั่นนอกจากนั้นก็จะมีกุ้งหมึกไก่หมักเกี๊ยวปลามีตับเนื้อนะครับหมึกกรอบแมงกระพรุนปูอัดสไบนางของเยอะมากแต่ถ้าไม่ชอบอะไรก็สามารถบอกเขาได้เขาจะเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นมาให้นะครับสำหรับเซตเนื้อเนี่ยถ้าคนชอบเนื้อจริงๆก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะเนื้อที่เขาจัดมาให้เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่แตกต่างกันนะครับมันจะได้หลาย texture หลายรสชาติรสสัมผัสเสือร้องไห้ก็จะติดมันหน่อยนะครับย่างหอมๆก็เลือกน้ำจิ้มที่ชอบได้เลยน่องลายก็จะติดเอ็นกรอบๆนิดนึงอย่าลืมว่าน้ำจิ้มตอกไข่นะครับเขาอร่อยมากมันจะมีความแซ่บความนัวผสมผสานกันได้อย่างลงตัวยิ่งได้เนื้อดีๆแบบนี้ยิ่งอร่อยครับเนื้อใบพายก็จะนุ่มนะครับมีเอ็นแทรกตรงกลางนิดนึงลวกก็ได้หรือว่าจะย่างก็ได้เหมือนกันนี่คือชุดเนื้อหิวมากครับราคาห้าเก้าเก้ามากันสี่คนก็คนละไม่ถึงสองร้อยครับหรือถ้าบางทีสั่งชุดเนื้อแล้วอยากกินหมูหรือว่าสั่งชุดหมูแล้วอยากกินเนื้อเนี่ยเขาก็จะมีให้สั่งเป็นถาดๆด้วยนะครับก็จะมีตั้งแต่ราคาห้าสิ สิบเก้า หกสิบเก้า ถ้าพรีเมียมหน่อยก็ร้อยกว่าบาทนะครับ อย่างถาดนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ เป็นคาตะโรสึวากิวครับ เป็นเนื้อส่วนสันไหล่ รสชาตินุ่มละมุน มีความชุ่มฉ่ำ มีมันแทรกสวยงามตลอดทั้งชิ้น ส่วนอันนี้ครับเป็นเนื้อสเต็กเซอร์ลอยครับ หั่นหนาหน่อย ถาดนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท นุ่มมาก นอกจากนี้ก็จะมีเมนู à la carte อื่นๆ อีกนะครับ สั่งมากินด้วยกันได้ อันนี้เป็นเนื้อลายหินอ่อน ถาดละ หกสิบเก้า บาท อันนี้เป็นเนื้อเป็ดนะครับ สี่สิบเก้า บาท มีคอหมูย่างด้วย ห้าสิบเก้า บาท คอหมูก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มตอกไข่นะครับ จะเข้ากันมาก มีลิ้นวัวอาร์เจนตินาครับ หกสิบเก้า บาท ลิ้นวัวนุ่มหนึบแต่ว่าไม่เหนียวเลยนะ แล้วก็จะมีพวกลูกชิ้นกุ้ง เบคอนรมควัน เฟรนช์ฟราย ไส้กรอก หมูแดดเดียว พวกเนี้ยห้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีหอยนางรมด้วยนะครับ เป็นหอยนางรมตัวใหญ่เลยราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทได้ สี่ ตัวนะครับ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีก็มีครับ แปดสิบเก้า บาท แล้วก็อันนี้ทีเด็ดเลยครับ ข้าวผัดหมูกระเทียมกากเจียวนะครับ สามสิบเก้า บาท อย่าลืมสั่งมากินด้วยกัน เป็นร้านหมูกระทะที่ไม่คิดว่าของจะเยอะขนาดนี้นะครับ เห็นร้านเล็กๆข้างทางแต่เข้ามาแล้วเกินคาดครับ ของดีอร่อย ราคาไม่แพงนะครับ ร้านโหงวหมูกระทะ by จ้าวเนื้อ เปิดทุกวันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงตีสามครึ่ง เอาใจสายดึกสุดๆครับ พิกัดและรายละเอียดโปรโมชั่นดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ